อ่าฮะ เดี๋ยวไปเอาจาน
เอาจานมาก่อน
ต้องเปิดกล้องเลยนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง ลูกหลานหมดทุกคน มาหลินน้ำตาแม่อีกแล้ว ซื้อขนมหมักบัวมากินกับลูกกับหลาน เอ้ย เปิดเพลงเพื่อนเซาซีเปิดเพลง มาในแม่มากินขนมเนี่ยนางอะไรเนี่ยนางอีนางสื่อเจ้า น้องน้ำทิพย์มาเนี่ยมานั่งน้ำป่านมามานั่งน้ำเถามา มาไหม นั่งน้ำเถาก็เป็นนั่งน้ำป่า เนี่ยมานั่งกินลูกมานี่แหละคำแพง กินกิน น้ำทิพย์ก็มาหลินน้ำแต่เช้า กินน้ำบัวก็กิน
ไปกินขนมไปไปไป
นั่งกินนั่งกินมัน
เขาพาเพิ่นมาแนมหนาเฮา
แซ่บนะขนมมัน เอาเมื่อยังกินขนมอยู่นี่ สิเมื่อได้ได
เอา
ว่าหากับมาบอกมาแต่เช้าเฮิงเติบบ่ มาเฮิงเติบบ่
เพิ่นนอนอยู่นี่บ่
นอนนี่บ่
จักแหละเฮาก็บ่ฮู้ปานใด สบายดีจ้าปะลุง
อืม
นั่นอยู่บ่แจ้งอยู่บ่
แจ้ง
แจ้งอยู่บ่
แจ้งอยู่
มากินหมักบัวนำกันเด้อมาเด้อมาเด้อ
บ่ได้มืดติ บ่ได้มืดบ่
ได้ใส่มุมกว้างมืดกว่านี้อีก
อยากแลนางลุงตั้งกล้อง โอ้โห
มันใส่มุมใกล้และใส่มุมกว้างมืดกว่านี้อีก
เออมุมนี้แหละลูกอ่ะ เป็นทางนี้ สิเข้าโรงเรียนแล้วนางลุงกะมื้อนี้แม่สระผมให้เพิ่นเปียผมให้เพิ่นน่ารัก
วันที่ 25ก็เริ่มไปโรงเรียนแล้วไปเบิ่งอันนั้นแหละ
น่ารักบ่พี่น้องลูกสาวข่อย
25เดือน9วันที่25เดือน8วันที่1เดือน9ของโรงเรียน เอาแล้วแม่มาแม่แม่มากินแม่นมนี่ลูก มาบัวนี่จักหมากบ่10,000
อีหยังเฮ้ย
ห้าหมาก
ง่ายช่างนางงาม
ห้าหมาก
ปกติเมื่อวานต้องไปเอาผึ้งติดตามแต่ก็บ่ได้ไป ไปจ้ะ
ก็หันไปเอาปืนติดตามแต่บ้านนี่บ่
แต่มาเอาวันนี้ก็ได้
เออเอานี่ก็ได้อยู่ ปวดวันที่25แม่นบ่ โหยมัน25กายเลยนี่
ไปแล้ว
27แล้วมื้อนี้
หมู่เขาบอกว่ามาเอาวันนี้ก็ได้
ก็ไปเอาเลยแล้ว 28 29ก็มื้ออื่นมันจะไปโรงเรียนบ่นี่ ก็เมียนโต๊ะเมียนตังปัดห้องปัดหยังและอนามัยและสิเฮียนน่ะ นั่นแหละ แต่แม่คือบ่เห็นมากินขนมบ่ เห็นยายมาแล้วก็แล่นขึ้นรถได้ดีใจจิ๊ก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 ดมดังยาย หึนจังสิหึนหึนใส่ละเห็ดใส่ลังยายน่ะ แต่แม่เนาะ แพงยายไหนมาได้ไหมลูกนักโก้ยปลาหันเลยลูกกู ใจส่งเลย
มันแก้เองแพมเพิร์สก็แก้เอง
ต้องมาเป็นไงน่ะ
แบบมันมุดมัด แต่เพิร์สก็ถอดทิ้งได้
นุ่งไปส่งให้ได้มันบ่มักมันบ่อยากให้ใส่แพมเพิร์ส
เป็นถอดตลอด
มันส่ง
ถ้าบ่ใส่ก็มีแต่สิแบบมันเหี่ยวใส่เฮือน
คันบ่ใส่เพิ่นเหนียวเนาะ บ่ใส่เพิ่นเหนียว ถ้ามันฮู้ความก็ฮู้ความอยู่ ข่อยมามันยืนเบิ่งมาแล้วแม่มาขึ้นรถก่อนว่ะ แล่นมาขึ้นรถดีใจแท้ดีใจว่า เขาบอกมาแล้วแม่มาขึ้นรถก็ยังฮู้ว่าเขาบอกมาขึ้นรถคือกัน เขาแบบคนบ่ฮู้ความค่ะ ก็ฮู้อยู่เด้อ ป้าเจ้าทองสิโยดแล้วเนาะ เมียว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 
บักแม่มันแก่ตังไปดึงยังหรอ
เมียวเมียวเมียวเบิ่งทองเห็นไหมพี่ไหม เบิ่งทองน่ะ อ่ะโอ้ยป้าตัวนักเลย
นักได้
นักเลยป้าตัวทองมึง ท้องมึงใหญ่เนี่ย
อืม
เมื่อใด
บักแม่เด้อเดี๋ยวนี้หาเด้อมีแต่แก่ตังไปเปิดไว้ แก่ตังไปเปิดไฟบัดที่
แกตังมาเปิดไพ่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
โอ้ย คุณจักเปิดไพ่เลย
เขาปิดมันก็เปิดเขาปิดมันก็เปิด
มันย่อตังก็ได้มันแก่ตังก็ได้มันแห้งเถอะ เสื่องไว้ปองแป้งมันเอาไว้ล้างตู้มันก็เอาตังง่อยเอาถึง
งอยเอาตลอด
เสื่องไว้เอาผ้ายังปกแม่น บ่ให้มันเห็น ปองแป้งเลยยังมันมาคุลิ้น แนวทาผิวก็มาบีบลิ้นลิปสติกลิปสติกเบอร์ยัง ดื้อไปดื้อไปแบบนี้ กินบ่ขนม กินข้าวก็ยังนะผัดข้าวใส่หยังใส่ไข่ ผัดข้าวใส่ไข่ ข้อยก็กินไข่เจียว ทอดไข่แล้วก็ หน่อไม้ต้มแจ่วกะปิ หุงข้าวเจ้า แซ่บ หน่อไม้ต้มหน่อไม้ไหลแซ่บแซ่บ หวาน หมากบัวเนี่ยพอดีกินเลย เบิ่งคือว่าในน้อยๆก็ในใหญ่เลย มัดหนึ่ง10,000 กีบมัดละ20 บาท
แม่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำตั้งแต่เช้ามานี่แหละ เขาเปิดเพลงขังใส่ ถ่ายคลิปบ่ได้ นั่นแหละหมู่บ้านแม่เขาเปิดเพลง
เขาใช่กัน
เปิดตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ
แม่จะเปิดตู้ฮะ
อืม
เปิดเบียร์กินเบียร์กันผู้ใดเนี่ยมา
ตอนเช้าเราเปิดฟังเพลงเฮ็ดเวียก
ผู้ใดไปถ่ายอยู่เฮือนชาวอ้นผู้ใดเขาเปิดเพลงกันนี่ไป ย่อไปเขาไปกินอยู่บนหน้าบ้านชาวอ้นบ่ ไปทางที่ได้สิได้งาน มันก็บ่ได้เห็นงานเลย อันนี้ได้อยู่ดอกอีนะเขาห้องมันร้องเพลง เป็นหยัง มันเปิดไมค์ให้ลูกมันร้องเพลง เก่งแท้เขาหอมร้องเพลงก็เป็น ไม่น้อยนะ
แบบลองตามจังหวะ
อันนั้นแหละคนเก่ง รู้จักทำนองเพลง ใหญ่กว่านี้ทำเจ้าแม่งเสียงดีแล้วแหละ ทำนี่มันยังเสียงมันซ้ำคนมัน8 ขวบเลย
หอม หอมมันอายุเท่าใด
เลยละบ่5 ปี
เอาว่าหลายกว่านั้น8 6
บ่ฮอดนี่ก็5 ปี ประมาณนั้นนะ 5 6เออบ่หานะ เออซีนี่ก็แซ่บไปหนึ่งเนาะ ลายเนาะขนมมัน ทงหนึ่งมันก็ลาย ซื้อสองถุง เส้นซอง แต่แม่ก็อิ่มข้าวเนาะ กินข้าวอิ่มข้าวแล้วเพิ่นบ่อยากขนมแต่แม่ แม่เพิ่นว่ากินข้าวหลายๆว่าซั่น กินข้าวแล้วมันจะผ่อนนมแน่ เจ้าบ่อยากบ่หมักบัวแซ่บเลย หวานนะ บ่ได้กิน <laughs> แม่หมอนก็บ่เคยได้ซื้อมากินจักเทื่อเลยเบิ่งซื้อหมักบัวไปกินก่อนนะวะ ซื้อทางแบงปิ้งไก่ เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อมาลิ่นน้ำลูกน้ำหลานซื้อหมักบัวซื้อขนมมากินลิ่น กับนางลุงแต่แม่เพิ่นอิ่มข้าวแล้วเพิ่นมากิน โอเคบาย